พบกับช่องแม็กทัพูชาแนลนะครับ มีอะไรเนาะนะครับ อ๋อ ขนของ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบให้
อ๋อผู้ใหญ่ใจดีนะ
เพิ่นจะอัน
มีพัดลมสองตัวนะครับก็ที่นอนปิกนิกสองชุดนะครับ
<laughs> คือเผื่อป้าหวังจะไปบางเยี่ยมกับพวกลูกๆนี่แหละเพิ่นก็
อ่า
แล้วก็มีที่นอนมีหมอนนะครับ
เลย จ้า
หมอนมุ้งนะครับครบเซตเลย
ครับผมนะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี
จ้าก็ประมาณนี้
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ผมไม่สามารถเปิดเผยได้นะฮะ
ของ จ้า
อ๋อ
จ้า
เขาก็สั่ง
สั่งมาให้นะคะ
อุปกรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่นอน
ก็
จ้
ค่ะ
พัดลม
า
พัดลม
พัดลม
หมอนมุ้งนะครับมาให้ป้าหวัง
ค่ะมีมุ้งมีหมอน
จ้า
ตอนแรกเห็นบอกว่า3ชุดเนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
บอกว่าสามนี่แหละ
อ๋อเห็นไหม
ทีนี้สงสัยเพิ่นออกมาก่อนสงสัยรถนี่เพราะว่าที่แรกเพิ่นบอกว่าสองนั่นแหละที่
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าสามได้ไหมได้แกก็เลยบอกอย่างนี้ไงก็คิดว่าจะเป็นสาม
อืม ครับผม
สงสัยจะวันหลัง
ครับ
หรือยังไงก็
นี่ทุกท่าน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาก
เพราะว่า คน
สองชุด
สั่งอาจจะออกมาก่อน
ใช่เพราะว่า
ที่หลังก็เลยยังไม่ได้หรอกค่ะ
<laughs>
เพราะว่าสั่งสองชุดแล้วเขาอาจจะออกมาก่อนอย่างนี้นะคะ
นะครับก็ขอ
เนาะเพราะว่าตอนนั้นเขาสั่งสองไงเขาบอก
อืม
ครับขอแสดงความยินดีกับป้าหวังด้วยเนาะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเหมือนกันเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้ป้าหวังแล้ว
ที่ นะครับ
น่าจะให้เพื่อนๆด้วยหรือยังไงนี่แหละดูก่อน
อ๋อ นะยังไงก็จะแจกใครอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
จ้าจ้า จ้าประมาณนั้นแหละ
แต่ล่าสุดก็นี่แหละนะไว้ที่บ้านป้าหวังก่อน
จ้า จ้าเอาไว้นี่ก่อนไม่ใช่ของป้าหวังคนเดียวหรอก
ครับผม
จ้า
นี่นะลุ้นนะลุ้นไปด้วยกันว่าจะมี
<laughs>
ลุ้นนะครับไม่ว่า
ของใครบ้างนะครับพี่น้อง FC
แค่ฝากไว้บ้านป้าหวัง
ใครจะได้บ้าง
นะ
เฉย
เพราะว่าตอนแรกได้ยินว่าเป็น3ชุด
ๆนั่นแหละ
แต่ว่าเขาน่าจะเอาขึ้นไม่ทัน
อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของใครใช่ไหมครับ
ยังไงทันก็เลยได้มาให้2 ชุดก่อน
แน่ใจอยู่แต่ยังอันนี้หรอกยังไม่นี้แต่
นะ ตอนนี้ยัง
ยังไม่พูด
เพิ่นบอกเออ
เปิดเผยไม่ได้ว่าเป็น
อ๋อ
เปิดเผยไม่ได้
ของใครบ้างนะครับ
เออใช่
อ๋อ
ให้คำตอบไม่ได้นะคะ
ซึ่งก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่ง
จ้ารอรุ่น
รออีก
นะครับ
ที
ชุดหนึ่งก่อน
อ๋อ
ค่ะรอ
นะคะ
คลิปนี้ก็จะอัปเดตนะ
อีกก่อน
อืม
บรรยากาศล่าสุดนี้
มีอันนี้เนี่ยคืออะไรอะตู้
พัดลม
อันนี้พัดลมเหรอ
พัดลมค่ะพัดลม
จ้าพัดลมแล้วก็ที่นอนไงใช่
พัดลมสองตัวเลยนะ
ก็มุ้งสองหลัง
นะครับ
เออ
แล้วก็
มุ้งสอง
มุ้ง
มุ้งก็
ด้วย
สองเพราะว่า
สอง
เซตที่นอนเลย
พร้อมเซตเลยนะคะ
จ้า
แล้วก็ผ้าห่มก็สองผืน
ผ้าห่มมันอยู่
ค่ะ
ที่นอน
ด้วยกันกับอันนี้หรือเปล่า
ครับ
อืมแ
จ้า
เข้าไปเคลียร์
สดงว่าต้องมี
ผู้ใหญ่ เอาชุดนอนปิกนิก
<laughs> มีการเดินนะ
สองคนละสองนะ
ที่นอน
ใช่
นะฮะ
ปิกนิกสองชุดนะก็มี
จ้าก็
หมอนมีมุ้งนะครับ
ก็ยังไม่เปิดเผยเนาะจาก
จ้ายังไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยหรอก
อ่า
<laughs>
นะครับ
ก่อนนะครับอย่าลืม
ก็รู้จักผู้ใหญ่ใจดีก็พอแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหมครับป้าหวัง
ใช่ใช่ เพื่อนบอกว่าจะไปไหมวังเยี่ยมก็เออยังคิดอยู่เพื่อนก็เลย เออถ้าจะไปจะเอามาไว้ให้ก่อนให้คนนั้นคนนี้เพื่อนก็ว่าไปก็เลย
อืม
บอกว่า คนหนึ่งได้มาอีกคนหนึ่งเป็นสาม แต่สั่งสองแล้วเพื่อนก็เลยบอกเออไม่เป็นไร
แสดงว่าสั่งเสร็จแล้วเขามาก่อน
อืม
เออเขามาก่อน
คือผู้ใหญ่ใจดีบอก
แกจะสั่งเพิ่มอีกให้แต่ว่ารถเนี่ยอาจจะออกมาก่อน
ไป คือว่าให้ไปอยู่กันสามคนใช่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
จ้ะ สงสัยออกมา เพราะว่าไม่แกสั่งแล้วน่าจะไม่เข้าใจกันเนาะพวกที่ส่งกับพวกอันนี้นะหรือยังไงนี่แหละ แก
เขาอาจจะออกมาก่อนก็ได้
ใช่ใช่เพราะมันไกลอยู่เนาะ
เพราะว่ามันไกลเนาะเขาอาจจะออกมาแล้วแกสั่ง
จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตามมา
จ้า
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ตามมา
เหลืออีกชุดหนึ่งนะฮะ FC นะครับผม
เหลืออีกชุดหนึ่ง
เหลืออีกชุด
แล้ว
รอดูอีกชุด
หนึ่งตาม
ก็
หนึ่ง
มา
นะครับขอบคุณ
จ้า
ที่หลัง
มากครับ อันนี้คือเป็นการอัปเดตนะครับ
จ้า
ผมอาจจะมาช้าหน่อยหนึ่งนะฮะ
<laughs>
ไม่ช้าหรอก
นะครับ
เนาะ
นะฮะโอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ต้อง
ใครจะซื้อเสื้อผ้าแม่หวางก็ซื้อเด้อหนูไว้สองให้แล้ว
ขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องแมงทับภูชาแนลครับผม
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมนะครับกดสู้เพื่อแม่ชาแนลครับผม
อันนี้ไลฟ์สดอยู่